ตอนนี้อาตมาก็เดินทางมาที่บ้านของคุณยาย นะซึ่งอายุ 86 ปี นะซึ่งคุณยายอยู่คนเดียว ไม่มีครอบครัวไม่มีลูกหลาน แต่ว่า คุณยายบอกว่าหลังคาแกรั่ว นะก็ต้องการที่จะให้มา ซ่อมนะอาตมาก็เตรียมอุปกรณ์มานะที่จะซ่อมหลังคา ให้กับคุณยายพร้อมกับทีมงานนะก็เราจะได้มาช่วยกันในการ เปลี่ยนหลังคานะซ่อม หลังคาให้คุณยาย ตอนนี้ทีมงาน
เห็นยัง
ก็มาช่วย ซ่อม
ไหน
หลังคานะเปลี่ยนหลังคาให้กับคุณยาย
อย่าเหยียบนะ
คุณยายพนมมือหน่อย สาธุคุณยายอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
86ค่ะ
86นะ
ถูก
ไหน จะยัดมาเหรอ
นี่เจ้าหน้าที่ก็
ยัดมาตรงไหนยัดมาไอ้นี่ไม่ได้
กำลังเปลี่ยนหลังคาให้คุณยาย
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ยายอยู่คนเดียว อันนี้บ้านยาย ยายนอนตรงนี้นะ หลังคาก็ผุ
เออใช่ตรงนี้ผมจะปิดอันนี้ปิดรูนี้ ปิดรูนี้ปิดรูนี้ ปิดรูนี้ปิดรูนี้ ใช่
ตอนนี้ก็เตรีย
15ทิ้ง
มตัดไม้เพื่อจะดามหลังคาตรงนี้เพราะว่ามีไม้ผุอยู่อันหนึ่ง
15ตรงไหนนี่มาเนี่ย นี่มา
เอามา
มีไม้แปรผุ
ใช่ใช่ห้อย
ก็จะเปลี่ยน
15 15 ไม่ต้อง15โอเค
เนี่ยติดแบบติดอีกชอบตรงนี้หน่อย ได้แล้ว
เอากลับแล้ว
ไม่กลับ
เอากลับ
ไม่กลับ
โอ้ยตอนไม่กลับอยู่นี่ครับเอากลับเนี่ย
อีกนิดนึง
ได้กลับเนี่ยมาได้
ดันได้ไหม
ดันได้ป่ะป๋า มันติดตรงนี้เนี่ย มันติดหัวไม้ป่าดันหนูหน่อย
พี่แดง
ไม่ใช่ตรงนั้นเดี๋ยวจะรู้ อ๋อนี่
ช่วยกันตอก
ให้มันตรงเนี่ยให้มันตรงมาเงี้ยเนี่ย
อ๋อ
นี่มันตีมาอะไรตรงนี้